เอาสวัสดีครับผม
เมตร เลี้ยวขวา
วันนี้อยู่กับอาจารย์จัง อาจารย์นั่นแน่
ตามนั้นแหละตามนั้นแหละ
อะไรนะนี่นะ อาจารย์เอ๋ อันนี้เดินทางมานะครับตั้งแต่ตีหนึ่ง
ยังไม่ได้นอน
นี่นู่นนู่นเจ้าของครับเจ้าของรถ อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่เจ้าของออกมารับนะครับนี่ปากทาง เดี๋ยวเราตามแกไปครับ สิงห์บุรี โอ้สิงห์บุรีก็แค่ปากซอย
อีกสามร้อยเมตร
อ่า
เลี้ยวขวา
เหลือสระถึงเมือน สิงห์บุรีนี่เหลือสระถึงเมือน
<laughs> ออกมาตีหนึ่งนะครับนี่ก็ประมาณสามโมง สามโมงหน่อยๆ เดี๋ยวจะถึงที่หมายแล้วครับ โอ้จะเอามาขุดอะไรเนาะนี่แถวนี้นี่ ไม่มีที่โดนให้ขุดเลยมีแต่นา
ของเท่เท่
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
โอ้อยู่ในวัดเลยเนี่ย
วัดห้วย เจริญสุขนี่ อ๋อไปในวัดเลยบ่
โอ้ในวัดเลยมาทำงานวัดแต่
เออนี่
มา
โอ้พอจะว่าว่างานศพที่วัดนี่นี่
ภาวนา
เลี้ยวซ้าย
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังสายไฟเด้อฮัม
ทางซ้าย
โบแล้วขาดหมดแล้ว
อือ
ไม่โคก็แทะเละอยู่
เอา วนไปทางไหนล่ะหัวหน้า
โอ้วนโรเมนเผาเลยบ่
โอ้ ฮะ
โอ้ในบ้านเขาอยู่หลังวัดนี่แหละ
เอาดีนะมาอยู่หลังเขา อยู่หลังวัด
โอ้บรรยากาศวัด ร่มรื่นมากโอ้ต้นโพเนี่ยร้อยปีแล้ว
เอาสวัสดีครับ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับนี่อ๋อขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับนี่ นี่ลูกหลานเอารถมาลงนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ นี่พอดีแกอยากได้รถเอามาใช้งาน อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับจุดหมายปลายทางของเรา อ๋อลงโดยอาจารย์จักรครับ จอดนี่เลยนะ จอดนี่ เดี๋ยวลองให้แกดู ลองปวดปาดให้ดูหน่อย แกก็ซื้อรถไม่ยอมไปดูครับนี่ ว่าดูในคลิปก็ จัดเลยครับ เดี๋ยวให้จานจักรเขาลอง ขออนุญาตนะครับ ปวดปาดปวดปาดเอ้ย โซนนี้เขาใช้รถเล็กกันนะครับ แกบอกว่าเอามาปั้นคะนา เอ้ย ลองให้มันนานหน่อยวะ
โอ้
<laughs>
เอาโด คันเร่งกันตก
คันเร่งเขาดึงเอาไว้เลย
โอ้ไปดึง
ดึงยันเอาไว้
เดี๋ยวให้เจ้าของคันเรา
ลองไหม ไม่ลอง
อะไรเงี้ย
เออดึงยันเอาไว้เขายันเอาไว้
แบกเบรกมือ
เออ
นั่นนั่นเกี้ยว เวลาดึงก็กดตุ่มบนแล้วก็
อ่า
เวลานั่นก็ล็อก กด นั่นแหละ
นั่นแหละ
มันก็แรงดีเลยนะ
แรงไหม
พอๆกับบังไฟเลยนะ
อ่า
ไม่ได้
แรงเร็วเอเย็น เอตัดดีด้วยมันหมุนตัดหมุนตัด
เอาเอาเอา
เอาไปเอาตังค์ก่อน
ครับผม เอานี่ก็ ดับเครื่องเลย
ให้เอเปิดอยู่ไหน
เบอร์อีสวิตกรมนี่ให้ เอาดับเครื่อง เฮ้ย ลุยอย่านู่นนะถอดอันนี้เนี่ยดับเออ ดันสายมาให้มันสุดเนี่ยนะ ถอดไอ้ไอ้สลักนี่ก่อน เออแล้วก็
นี่
อืม
ต้องถอดสลักด้วย โอ้เกือบเสียเกือบเสีย
แรงไหม
หาย
แรงไหม
แรงจนเกือบหาย
<laughs>
แรงรองเท้าหลุดเลย
เอาเก็บเก็บหางก่อน
เอา ยะระบบก็ยังใช้ได้ต้น
เออ
แค่ของแท้แน่นอน งัดขึ้น
เอองัดขึ้น นี่ก็จะเอามาปั้นคันนาหรือว่าขุดลอกนะครับตามนี้เขาจะทำนา นะครับทำนา ไม่เหมือนแถวโซนบ้านเรานะครับเขาจะ ขุดดินขาย โซนนี้ไม่มีดินให้ขุดขายแน่นอน ผมดูทรงแล้วก็นะครับ มีแต่ทุ่งนา มีแต่ทุ่งนา อันนี้เราก็มากับอาจารย์จักร นี่เราก็ขับกันมา เรื่อยๆนะครับมาถึงนี้ก็ พอดีนะครับ ไม่เร็วไม่ช้า เดี๋ยวเราจะกลับไปเลยนะครับเพราะว่า เราจะไปย้ายรถของเราด้วยเมื่อตอนเย็นโดนฝนถล่ม ต้องย้ายเข้าบ้านอีกคันหนึ่ง เจ้าของไม่ยอมลองไม่ยอมอะไรเลยครับแกโอ้ใจถึงจริงๆเนี่ยโทรไปบอกว่า ขอต่อนิดเดียว จัดเลยครับจัดให้เอามาส่งเลย นี่เราก็บอกจุดบอดเขานิดหนึ่งนะเพราะว่าซีลซีลกรุ๊ปตรงนี้จะรั่วซึมหน่อยๆนะครับให้แก ดูดูแลตรงนี้นะครับตรงตรงนี้ นะครับมีมีรั่วแค่นี้เอง อันนี้ก็เปลี่ยนซ่อมนิดหนึ่ง นอกนั้นก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ มีระบบ แอร์ นะครับระบบ แอร์ แอร์มี นี่ แอร์ นะครับเครื่องอะไรก็ดูดีโอเค โอ้นี่เจ้าของครับนี่เจมาเองเลย <laughs> เอารถมาจักรถเข้ามาหลบก่อน อ่านู่นเฉียบไปทางนู้น สวัสดีครับ นี่ครับเจ้าของรถ <laughs> บอกให้ลองขับไม่ยอมลองเลย โอ้ อันนี้อะไรเขา อบตโอ้ พี่เอามอไซค์ออกข้างหน่อย เออ
ไปเลย
เดี๋ยวนับตังค์ก่อน
อ๋อ อันนี้เดินวีโอหรือเปล่าเดินแล้ว โอ้วันนี้เป็นเป็นแอดมินแล้วเนี่ย
ตามเพจเลยเนี่ย
<laughs> กลับไปต้องไปย้ายแมคโครอีกฝนตกวิ่งไม่ได้
อันนี้มัดมัดเท่าไหร
มาละแสนค่ะ
มัดละแสน โอนไปแสนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้
นี่เดี๋ยวโอนมาอยู่นี่
มัดละแสนสองแสนสามแสนสามแสนสาม
สามแสนสามพัน
สามแสนสามพัน ก็ไอ้นั่นมันหมื่นเก้า
นี่ค่ะ
นะครับครับ อันนั้นมันสองแสนเก้าสามแสน สามแสนสามพัน สามพัน มันมีไอ้ห้างสี่ร้อยอีกบ่ใช่บ่
ฮะ
มันค่ารถมันหมื่นสี่หมื่นสี่สี่ร้อย
ไม่
เอามีเศษสี่ร้อยหรอคะ
อ่า
ต่อต่อ
ทีนี้ก็ลดพันหนึ่ง
ต่อมาเหลือหมื่นสามแล้วไม่ใช่เหรอ
รถคันเนี้ย
ฮะ
<laughs> ต่อมาเหลือหมื่นสาม
เนี่ย
สามถ้วนไม่ได้เหรอคะ
แล้ว ลืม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 
เอาได้ได้ <laughs> ไม่เป็นไร
ลืมลืม
นี่เลขสอง
และเบอร์โทรนะหายากมากเลยอะไม่ได้บอกเลยอะ
ไหน
ว่าคันนี้เบอร์เบอร์โทรที่ติดติดต่ออะ ไลน์เนี้ยไม่มีเลย
นี่
ผมไปตาม ไลน์อื่น
อ๋อดูดูใน YouTube แล้วก็
เออ
ไอ้ลูกชายมันเป็นคนลงนะนะมันไม่ได้ใส่เบอร์ไว้มั้ง
เออ ไม่ไม่มีเบอร์เลย
<laughs>
นี่
ผมนึกนึก ผมรู้แล้วทำไม
อ่า
ขายยังขายไม่ไปมันไม่มีเบอร์ติดต่อ
เออ ว่านี่ผมลงไปเดือนหนึ่งอ่ะ
ก็ใช่ผมเปิดอ้าวยังอยู่เหรอ
เออ นั่นแหละ
ผมก็หาเบอร์เนี้ย
เออ
ไม่มีผมต้องดูไลน์อื่น
ทำไรอะเราอะ
เจ็ดแปดสาม ห้า หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบยี่สอง สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า สามสิบสามเจ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าหกห้าเจ็ด แปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด หกแปดหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสาม เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าหก เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย เดี๋ยวปิดคลิปก่อนมันบัตรบัตร